สวัสดีชาวผู้ติดตาม follower ช่องอ่อนแก้ว Channel ทุกๆคนนะครับ กลับมาพบกับผมฟลุกหรือเบลนะครับผมกับคลิปด่า Everything Ep.4 นะครับ คราวนี้ผมมั่นใจว่าตัวผมเองอ่ะเป็นฝ่ายถูกด้วย ปกติเวลาทำคลิป Everything ใช่ปะบางทีผมอาจจะรู้ตัวก่อนตั้งแต่ถ่ายคลิปแล้วว่าตัวเราเองอาจจะผิดนะ อาจจะมีส่วนผิด คือมีส่วนถูกบ้าง มีส่วนผิดบ้าง แต่คลิปนี้มั่นใจว่าผมเป็นฝ่ายถูก 100% เมื่อกี้ผมขับรถรับลูกค้ามาจากอาคารสินธรทาวเวอร์มาส่งที่ซอยนนทรีย์ 20 นะครับ ผมขับแกร็บไบค์มาส่งลูกค้าที่นี่ แล้วระหว่างทางผมเลี้ยวเข้าซอยสวนพลูครับผมแล้วมันจะทะลุซอยพระพินิจที่จะมาทะลุถนนนราธิวาสอะ ระหว่างนั้นอะ มันมี ร้านเป็นร้านคล้ายๆกับบาร์มั้งเป็นบาร์เป็นผับอย่างเงี้ย แล้วมันจะมีพวกรถคนรวยอะชอบจอดขวางด้านหน้า แล้วทีเนี้ยคือ ผมแล้วแบบรถคนรวยมันจอดขวางสองฝั่งเลยนะ แล้วก็แบบ ผมก็จอดรออยู่นานแล้วคือเป็นนาทีเลยอ่ะผมเลยบีบแตรแบบปี๊ดปี๊ดคันหน้าผมแบบรถคันหน้าผมบีบแตรนะ จริงๆผมไม่ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนด้วยไอ้รถคันหน้าผมอ่ะมันก็บีบแตรไล่ก่อนปี๊ดปี๊ดผมก็เลยบีบตามปี๊ดแล้วผมก็ตะโกนต่อ โอ้ยขยับเดินหน้าไปก่อนเดี๋ยวเฮ้ย คือแบบ ผมมั่นใจว่าต่อให้ผมจะพูดแบบเนี้ยแต่ผมก็เป็นฝ่ายถูกต้องนะ เพราะว่าคนที่รถมันจอดรถขวางอ่ะคือมันเป็นฝ่ายผิด แล้วผมจำได้ว่าเป็นรถหรูด้วยอ่ะ น่าจะเป็นรถแบบ ยี่ห้อเบนซ์ปะ Mercedes Benz ปะไม่รู้อ่ะที่มันเป็นวงกลมแล้ว เหมือนเป็นขีดสามขีดตรงกลางเป็นวงกลมอ่ะนั่นแหละสัญลักษณ์ของยี่ห้อเบนซ์ปะนั่นแหละ มัน จำไม่ได้เหมือนกันว่าเป็นรถทรงมันเป็นรถทรงสูงอ่ะแบบเป็นรถทรงสูงคล้ายๆ SUV อ่ะ แต่ว่าเป็นของยี่ห้อเบนซ์ นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันรุ่นอะไร ไม่รู้แบบไม่รู้ชื่อรุ่นไม่ได้รู้เรื่องรถหรอก แต่ผมไม่ได้สนใจประเด็นคือมันจอดขวางพอผมตะโกนบอกเอ้ยขยับดิเฮ้ยขยับเดินหน้าไปก่อน แม่งบอกผมว่าแบบเอ้ยใจเย็นๆผมเลยแบบเอ้าคิดในใจใจเย็นหาอะไรมึงเป็นคนทำผิดผมก็เลยตะโกนกลับไปใจเย็นหาอะไรล่ะ มันก็ตะโกนกลับแบบล้อเลียนผมว่าหาอะไรล่ะผมก็ตะโกนคราวนี้ผมตะโกนใส่คำหยาบไปเลย ทั้งที่มีลูกค้านั่งอยู่หลังรถผมด้วยนะผมตะโกนคำหยาบแล้วมึงเป็นควยอะไรอ่ะแม่งก็ตะโกนล้อเลียนกับผมมาอีกว่าเป็นควยอะไรอ่ะ เสียดายนะว่ามีลูกค้าแก๊ปไบค์อยู่หลังรถอ่ะไม่งั้นผมจอดบวกแม่งเลย เสียดายจริงๆและอีกอย่างตอนนี้ผมอยู่ซอยนนทรีย์20ซึ่งมันไกลจากตรงนั้นน่ะ คือถ้ามันไม่ไกลนะแบบระยะทางไม่เกิน3 กิโลเมตรอะไรเงี้ยผมย้อนกลับไปแน่นอนผมไม่ยอมแน่นอน ตอนนี้ก็คือติดว่าระยะทางไกลนะไม่อยากกลับนะเอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า ครั้งเนี้ยเป็น EP แรก3 EP ก่อนหน้าเนี้ยบางทีผมรู้ตัวแบบรู้ตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่า อาจจะมีส่วนผิดอยู่บ้างไม่มากก็น้อยแต่คลิปนี้ผมมั่นใจว่าผมถูก 100% การที่ผมอารมณ์ถ้าผมจะผิดคลิปเนี้ยผมก็ผิดที่ใช้คำหยาบตอนอยู่กับลูกค้าแค่นั้นแหละ คือผมอาจจะโดนลดคะแนนดาวแกร็บเงี้ย ลูกค้าอาจจะให้ผม1 ดาว ดูแล้วก็เสี่ยงๆอยู่อะถึงจะไม่ได้หยาบคายใส่ลูกค้าโดยตรงอะ แต่ก็หวิดอะหวิดปะทะ คือถ้าเหตุการณ์มันไม่สุดจริงคือผมบอกเลยว่า ผมไม่ใช้คำหยาบอะคือผมเป็นคนที่แบบไม่สู้คนผมเป็นคนที่ เห็นผมแบบนี้ผมก็นอบน้อมนะ คือถ้าเหตุการณ์แม่งไม่สุดจริงๆผมไม่ใช้คำหยาบเลยอะ แต่ผมถึงขั้นตะโกนคำหยาบใส่มันอะ ไอ้เหี้ยคือทำผิดแล้วไม่รู้ตัวอีกพอกูตะโกนด่าบอกให้ใจเย็นๆ พอตะโกนใจเย็นหาอะไรอะแม่งไม่รู้ตัวอีกแม่งตะโกนล้อเลียนผมอีก อยากจะบวกแม่งจริงๆไอ้เหี้ยไอ้พวกคนรวยที่ว่าแบบ ไม่ได้เหมารวมคนรวยทุกคนนะ คนรวยนิสัยดีๆก็มีแต่พวกคนรวยที่ว่าแบบ ชอบทำตัวอภิสิทธิ์เหนือคนอื่นอย่างเงี้ยคิดว่าตัวเองแบบเป็นเจ้าของถนนเงี้ยจอดขวางแม่งสองฝั่งเลย ก็เท่านี้แหละครับเหตุคือชื่อร้านอะไรสักอย่างอ่ะมันเป็นร้านผับเป็นบาร์อะไรสักอย่างอ่ะเป็นร้านเหล้าอ่ะ อยู่ในซอยพระพินิจที่มันทะลุได้จากฝั่งถนนนราธิวาสและซอยสวนพลูทะลุได้จากสองฝั่งเนี้ย นั่นแหละ อยู่ใกล้ๆกับร้านพลูอ่ะผมขับรถผมเห็นป้ายร้านพลูอยู่แต่ไม่ใช่ร้านพลูนะ มันเป็นอีกร้านหนึ่งที่ว่ากำลังจะถึงซอยนราธิวาสอ่ะไม่รู้ร้านอะไรเหมือนกันไม่ได้สังเกตชื่อร้านเห็นแค่ว่าด้านหน้ามันเป็นเหมือนเป็นร้านแล้วเป็นไฟด้านหน้าแค่นั้นเอง ชวนโมโหจริงๆเอาเป็นว่าด่าเท่านี้พอครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ในซอยมืดๆด้วยผมเกรงใจคนอื่นเขาด้วยไม่อยากจะเสียงดังเยอะไม่อยากจะด่าเยอะ แล้วเดี๋ยวผมเอาเวลาไปขับแก๊ปต่อดีกว่าหาซื้อของกินเข้าบ้านดีกว่า ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมมั่นใจว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมถูก 100% คลิปอื่นบางทีแบบ ผมอัดคลิปด่าเพราะว่าโมโหอารมณ์ร้อนแล้วก็เหมือนจะรู้ตัวตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าอาจจะมีส่วนผิดบ้างแต่ขอให้ได้ด่าไว้ก่อน แต่คลิปนี้ผมมั่นใจว่าผมเป็นฝ่ายถูก 100% แล้วถ้าเกิดว่าคนที่มาเห็นคลิปนี้แล้วมั่นใจว่าเป็นคู่กรณีผมมึงคอมเมนต์มากูพร้อมคุยกูพร้อมเคลียร์ ไอ้สัตว์นี่กูเปิดหน้าให้ดูด้วยนี่ กูพร้อมเคลียร์คอมเมนต์มา เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ช่อง YouTube อ่อนแก้ว Channel ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย